อืม
แต่มันดูเป็นน้ำมันน้ำมันมันเยอะอะ
อารมณ์ อารมณ์เหมือนข้าวเกรียบอะ
น้ำมันมันเยอะอะ
แต่ปลาแต่เป็นข้าวเกรียบนิ่มอะปลาเคยข้าวเกรียบบ้านเราปะ
จริงๆแล้วมันจะมีแบบ
ข้าวเกรียบพิจิตรบ้านเราอะ
กรอบก็มีนะแบบกรอบกรอบเลยอะ แล้วก็ทำม้วนๆอ่ะ
อืม อารมณ์เหมือนข้าวเกรียบบ้านเราเลย อร่อย เหมือนข้าวเกรียบอะที่เขาปิ้งขายตามงานงิ้วตามงานวัดอะ รสชาตินะแต่เขาเป็นนิ่ม
มันจะสกปรกแล้วสว่างสกปรกแล้ว
น่าโทษนะครับ ไอ้ตู้ ATM ของกรุงเทพมีไหมตอนนี้
นี่ไง
กรุงเทพไม่มีแล้วมั้งยกเลิกไปแล้วมั้งกรุงเทพอ่ะ
เนี่ยออกไป เนี่ยนี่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 
อันนี้มันกรุงไทยกับไทยพาณิชย์
นี่ไงกรุงเทพอ่ะ
ไหน
เนี่ยแบงคอกเนี่ย
ไอ้ใครบอกยกเลิกไปแล้ววะ
เนี่ย
ใครบอกยกเลิกไปแล้วอ่ะ
อืม เคยเปล่าพอแล้วเอารสชาติเฉยๆเยี่ยมขนมลา ของใต้แท้ๆ
แบ่งมากิน
ขนมอะไรนะ
ขนมลา
ขนมลา
ครับเพราะช่วงนี้ผม
ของใต้แท้นักข่าวทำข่าวด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับของไอ้
ลา
ไม่เคยกินนะเนี่ยส่งมาจากใต้เลย
ของผมก็เอ๊ะ
จังหวัดสตูลเหรอ
ใช่ครับ
ทำจากน้ำตาล ใช่ไหม
ครับไอ้ทำจากน้ำตาลตะโนไอ้น้ำ
น้ำตาลโตนด
ครับน้ำตาล
โอ้แม่เขาส่งมาให้ อันนี้คือฉีกกินได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อย่าลองลอง โหเหนียวมากเลย เกิดมาไม่เคยกินเลยเนี่ยขนมภาคใต้นะครับ
อ่า
อืม ป๋าอารมณ์เหมือนฝอยทองไหมจะคล้ายฝอยทองไหม
ใช่ไอ้ เขามาทำข่าวบ้านอ้อมเลยเพราะว่ามัน
อืม อืมเหมือน
มันไม่หวานมากเพราะ
กินเหมือน อืม
มันก็ขนมธรรมดาเหรอใส่น้ำตาล
บางเจ้ามัน
อืม
ธรรมดาเนี่ย
อืมอร่อยอร่อยป๋า
เพราะบางเจ้าหวาน ไม่หอม
ลอกอย่างนี้ไงใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อ๋อเขาลอกแบบนั้นเหรอ
ใช่ครับ
เป็นแผ่นอย่างนี้ลอง เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
มันเป็นชั้นๆน่ะเหมือน
ใช่ใช่ครับเขาทำเป็นชั้นชั้นชั้นแต่ทำทับกัน
ลอกอย่างนี้หรือเปล่า
อะไรนึกชื่อไม่ออกกินเหมือนอะไรวะ
มันใส่มะพร้าวอ่ะ
เฮ้ยเหมือนข้าวเกรียบอ่ะเหมือนข้าวเกรียบไอ้รสชาติมันอ่ะ
ไอ้นี่มันจะกินง่ายรอบเป็นแผ่นอย่างเงี้ยลองกินง่ายดู ลองกินดูดิ
<laughs>
ลองกินดูดินั่งกินตรงนี้แหละ
โอเคโอเคป๋าขอบคุณมาก